ช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวชีวิตของชายตาบอดที่ได้รับโอกาสเข้าทำงานในแผนกเตรียมเครื่องมือแพทย์ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เขาจะวางแผนการเดินทางจากบ้านย่านสะพานใหม่มาทำงานที่โรงพยาบาลศิริราชได้อย่างไรและทำไมองค์กรแห่งนี้จึงเห็นในศักยภาพของเขา พักสักครู่ครับ
สุดยอดนวัตกรรมประหยัดเชื้อเพลิง ประหยัดเงินลดโลกร้อน รถใช้น้ำแห่งแรกของโลกจากไทยวอเตอร์พาวเวอร์ สนับสนุนความสำเร็จของคนไทย ติดตั้งรถใช้น้ำราคาพิเศษที่ www.thaiwaterpower.com หมายเลขโทรศัพท์ 038069292 Call Center 082-208-9626-8
แกะรอยข่าวค้นหาความจริงที่มากกว่าและลึกกว่า ด้วยเนื้อหาที่แตกต่าง ด้วยความรอบด้านและเป็นธรรม ทุกเนื้อหาเข้าถึงทุกกลุ่มคนอย่างเท่าเทียม พบกับแกะรอยข่าวสารคดีข่าวคุณภาพเข้มทุกวันอาทิตย์ 17:05 น.ถึง 17:30 น.ทาง TNN24 สถานีข่าว 24 ชั่วโมง
แม้ว่าจะต้องตื่นตั้งแต่ตี 3เพื่อเดินทางออกจากบ้านพักย่านสะพานใหม่ตั้งแต่ตี 4ตี 5ด้วยรถเมล์ถึง2ต่อ และกว่าจะกลับถึงบ้านก็ค่ำเกือบทุกวัน ชายตาพิการผู้นี้ก็ไม่เคยท้อแท้ และก็ยังทำงานอยู่ที่ภาควิชารังสีวิทยาด้วยความสุข อะไรคือแรงบันดาลใจของเขา คุณสุวรรณีอยู่สังดีรายงานครับ
เช้ามืดของทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ผู้คนในซอยพหลโยธิน 52 อาจจะยังไม่ตื่น แต่เป็นเวลาที่ลุงเมตตาเกตเพชร ชายตาพิการวัย 56 ปี เริ่มเดินทางออกจากบ้านไปทำงาน เพราะถ้าสายกว่านี้ผู้คนจะมาก รถก็ติด เพราะจากที่นี่กว่าจะถึงที่ทำงาน ก็ใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมง เพราะหน้าที่ทำงานของคุณลุงเมตตาคือคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ที่ให้โอกาสคนพิการคนนี้ทำงานมานานกว่า 30 ปี โดยหน้าที่ครั้งแรกๆ ที่หลายคนอาจนึกไม่ถึงนั่นคือห้องล้างฟิล์มเอ็กซเรย์
เข้ามาใหม่มันก็แค่มาทำความ เคยชินกับพื้นที่ในห้องแล้วก็มา ทำความ เคยชินกับฟิล์มแต่ขนาดของฟิล์มอะไรเงี้ยทีนี้สมัยนี้มันฟิล์มมันไม่มีแล้วมันใช้ระบบคอมพิวเตอร์มาแล้วเขาก็เลยส่งมาช่วย มาเป็นผู้ช่วยอยู่ห้องนี้ห้องเครื่องมือแพทย์เนี่ยส่วนมากคนก็จะไม่นึกไม่ถึงก็แล้วแต่เขาจะมอบหมายทำอะไรก็ทำไปนี่หลายอย่างมีกรรไกรมีเข็มมีสำลีมีอะไรต้องเตรียมทุกอย่าง เขาล้างมาเราก็ช่วยทำความสะอาดช่วยเช็ดช่วยอะไรเงี้ยทำตั้งแต่ปี18นะเดี๋ยวนี้ผมว่าสังคมไทยก็ยอมรับคนพิการมากขึ้นนะการที่มีพระราชบัญญัติส่งเสริมสมรรถภาพคนพิการก็ทำให้สังคมเนี่ยยอมรับมากขึ้นแล้วก็เปิดใจกว้างที่จะรับคนตาบอด คนพิการเข้าทำงานอะไรก็มากขึ้นนะถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่มากพอแต่มันก็ยังดีกว่า คือถ้าจะเรียกร้องคือเรียกร้อง ให้ บังคับใช้พระราชบัญญัตินี้ให้มันให้มีผลอย่างจริงจังมากขึ้นไม่ว่าจะเรื่องการโควต้าที่จะรับคนพิการเข้าทำงานอะไรเงี้ยก็น่าจะมัน แพร่หลายมากขึ้น
จุดเด่นในการทำงานของผู้พิการทางสายตาก็คือ ทางด้านหัตถการหรือทางด้าน ทักษะในการใช้จับต้องนี่จะดีกว่าคนปกติเขาก็เป็นคนที่มี ความอดทนนะฮะเพราะว่าสามารถเดินทางมาปฏิบัติงานได้แต่คุณเมตตาก็ ตื่นแต่เช้ามาทำงานทันศักยภาพจะดีกว่าคนปกติครับสำหรับคุณเมตตาเวลาเขาใช้มือปฏิบัติงานในสมาธิอยู่ที่มือเพราะงั้นงานเขาจะเรียบร้อยนะไม่มีการผิดพลาดน้อยที่สุดนะผมคิดว่า
ที่พักผ่อน
คนพิการเนี่ยปกติ หางานก็ยากอยู่แล้วคือเขาก็เสียโอกาสในชีวิตเราต้องให้โอกาสผู้พิการ ได้มีอาชีพที่มั่นคงเพื่อเขาจะได้รู้สึกภูมิใจในตัวเองนะไม่เป็นภาระต่อผู้อื่นและสังคมงานบางอย่าง
ไม่ได้
ซึ่งเราคิดว่าผู้พิการสามารถทำได้ดีเท่าหรือดีกว่าคนปกติเราก็พิจารณาเป็นพิเศษครับศักยภาพของเขาเกือบเต็ม 100%
ลุงเมตตาชำนาญในการนับเครื่องมือ พอๆกับใช้ธนบัตร เพราะเทคนิคที่ใช้อยู่ คือการจัดเรียงเงินแต่ละใบให้เป็นหมวดหมู่ ถ้าไม่แน่ใจก็ต้องอาศัยตัวช่วยแบบนี้ค่ะ
อันนี้แบงค์ร้อยนี่ของเนี่ยมันจะมาแล้วตรงนี้พอดีฮะ ทอนตังเราก็ ถ้าเกิดทอนตัง เราก็จะ เมื่อมันท่านในปฏิระบายช้า แล้วก็ถ้าก็คนมาปั๊บเราก็จับอันนี้จับให้มันเท่ากันให้หมดนะแล้วถ้าเผื่อมันมีแบงค์ไหนที่แลกขึ้นมาเราก็รู้ว่าถ้าขึ้นมาหน่อยก็แบงค์500ถ้าเผื่อมันยาวกว่ากันสักนิดหนึ่งเนี่ยอย่างนี้ ถ้ายาวกว่ากันแค่นี้ อันนี้ก็คือแบงค์พันอันนี้มันคือเท่ากันหมดนี่คือแบงค์ร้อยอันนี้มันจะเราจะเรียงทางนี้ให้เท่ากันแล้วมันจะอยู่อย่างนี้ อันนี้คือมันเป็นเทคนิคประกอบอุปกรณ์มันก็พอช่วยได้
แม้สายตาพิการมาตั้งแต่อายุ 4 ขวบ และต้องเข้ามาเรียนหนังสือในโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ และโรงเรียนเซนคาเบียน จนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 แต่ลุงเมตตาต้องใช้ความพยายามที่จะไม่ให้เป็นภาระของใคร และเขาก็พิสูจน์ตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้
ความหนักใจที่พี่น้องเคยที่พ่อแม่พี่น้องเคยรู้สึกเมื่อตอนเราเด็กเลย มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขา คิดก็แค่นั้น ก็ดีใจตรงนี้
อีกไม่กี่ปี ลุงเมตตาก็จะเกษียณอายุ แต่ไม่ตกงานอยู่แล้ว เพราะทุกวันนี้ลุงก็มีอาชีพเสริมคือนวดแผนโบราณ กับขายลอตเตอรี่ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ รวมถึงช่วยงานสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยสาขากรุงเทพอีกด้วย รอดูวันอูเซงถ่ายภาพ สุวรรณีอยู่สังดี แกะรอยข่าวรายงาน